Hello everybody สบายดี by tan สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าคลิปนี้ป้าธัญก็มาทำคลิปอำลาเสน่ห์จันทร์โกเมนของป้าธัญเนาะ ป้าธัญก็จำใจปล่อยน้องออกจากบ้านไปแล้วค่ะ รักน้องมากแค่ไหนแต่ก็นะ เศรษฐกิจอย่างนี้ อะไรขายได้ก็ขายแปว <laughs> ป้าธัญขายน้องไปแล้วจ้าป้าธัญเอาไปฝากเพื่อนขายค่ะ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะขายได้ตอนไหนเนาะ แต่ก็เอาไปวางขายไปแล้วป้าธัญก็เลยมาทำคลิปอำลาน้อง น้องเขากำลังออกดอกเลยจ้า เจ้าเสน่ห์จันทร์โกเมนี้นะคะ เป็นเสน่ห์เมตตา เป็นว่านเมตตามหานิยม ออกดอก ดอกน้องนะคะ เขาจะบานวันละหนึ่งครั้งเท่านั้นเองค่ะ ป้าธัญก็ขอขอบพระคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ที่คอยเข้ามาให้กำลังใจป้าธัญตลอดเวลา เพื่อนใหม่ป้าธัญก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าธัญในการทำคลิปต่อๆไปด้วยจ้า Thank you for watching. See you later. เฮงๆปังๆทุกบ้านทุกช่องจ้า สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยเด้อพี่น้องจ้า